สวัสดีครับผมวันนี้จะมาพูดถึงการทำงานของตัว Flow Control แบบไม่มีเช็ควาล์วนะครับ เราพูดแบบมีเช็ควาล์วไปแล้วก็คือมีด้วยกัน 2 แบบด้วยกันก็คือแบบปรับลมขาเข้ากับปรับลมขาออกนะครับ ปรับลมขาเข้า ตอนการเลือกใช้งานโดยปกติแล้วเขาไปใช้ปรับลมพวกที่ต้องการลมในการปรับขาเข้า เช่นมอเตอร์ลมนะครับ high rotor ประมาณนี้ส่วนปรับลมขาออกนะครับเป็น meter out ส่วนใหญ่ทั่วไปแล้วที่เราใช้กันก็คือเป็นบอร์ดแบบใช้กับกระบอกลมนะครับอันนี้ก็คือรอบที่แล้วหรือวิดีโอคลิปที่แล้วนะครับที่กล่าวเกี่ยวกับตัว มีเช็ควาล์วทีนี้วิดีโอนี้เราจะมาคุยเรื่องแบบไม่มีเช็ควาล์วนะครับแบบไม่มีเช็ควาล์วนะครับ Flow control แบบไม่มีเช็ควาล์วสัญลักษณ์ของตัว Flow control มันก็จะเป็นแบบ เป็นแบบนี้เลยนะครับผม เป็นเส้นเสร็จปุ๊บเป็นอย่างนี้มีแค่นี้ครับผมสัญลักษณ์ Flow control แบบไม่มีเช็ควาล์วก็คือเป็นตัวปรับเลยไม่มีเช็ควาล์วนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเป็นตัวนี้ก็คือตัดตัวเช็ควาล์วทิ้งก็เป็นประมาณนี้นะครับ แบบไม่มีเช็ควาล์วมีทั้งหน้าตาแบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มีนะครับขึ้นอยู่กับ หน้าตา ขออภัยครับ <laughs> รู้สึกว่าร่างกายไม่ปกติ โอเค แบบมันก็มีทั้งแบบเป็นแบบนี้ก็มีแล้วแบบนี้ก็ไม่มีกับก็มีนะครับแบบนี้ก็มีเริ่มมั่วละ โอเค ทีนี้การใช้งานแบบ ไม่มีเช็ควาล์วนะครับ ข้อดีของการใช้งานแบบไม่มีเช็ควาล์วนะครับก็คือ เราสามารถสมมุติใช้กับกระบอกลมนะใช้กับกระบอกลมเราสามารถใช้ตัวเดียวในการปรับ นะครับในการปรับลมแต่ลม ในการเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันจะเป็นทั้งตอนที่กระบอกลมเข้าทั้งตอนที่กระบอกลมหดนะครับยืดเข้ายืดหดมันจะได้ที่1ความเร็วหรือความเร็วเดียวก็คือความเร็วทั้งไปทั้งกลับเนี่ยเท่ากันนะครับผมแต่ถ้าเราใช้2อันมันก็ไปกลับไปกลับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับตัวไหนนะครับผมถ้าเป็นในกรณีเป็นมิเตอร์เอาอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาก็คือใช้ตัวเดียวในการปรับไปกลับได้นะครับ อันนี้นะครับตัวนี้ก็คือเหมาะถ้าเป็นแบบทางเดียวนะครับถ้าเป็นแบบทางเดียวแบบเนี้ย แบบไม่มีเช็ควาล์วโทษทีครับไม่มีเช็ควาล์วคือมันไปได้2ทาง มันจะเหมาะกับ ถ้าเป็นกระบอกลมก็คือเคลื่อนที่แบบไม่ช้ามากนะครับมันจะปรับนะครับโอเคก็ประมาณนี้หรือจะเป็นแบบเอาไปใช้ในงานถามว่า Flow control เกี่ยวกับ ถ้าเป็นพวก มอเตอร์ลมนี้ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้เพราะว่า มันหมุนทั้งไปทั้งกลับนะครับหรือนอกจากเราใช้เป็นมอเตอร์ลมหมุนด้านเดียวหมุนทางเดียวก็คือปรับขาเข้าขาออกปล่อย flow ไปเลยระบายออกอากาศไปเลยระบายทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย อันนั้นได้นะครับแบบนี้ได้ อันนี้ก็คือลักษณะการใช้งานของเขา แต่โดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะมันก็ไม่ค่อยมีใช้กันเท่าไหร่นะครับ มีใช้กันเท่าไหร่ ก็ถามว่ามีไหมก็มีในกรณีที่ผมแจ้งไว้ตะกี้นี้ครับ คือใช้ตัวเดียว ในการปรับกระบอกขาเข้าขาออกครั้งเดียวเลยจบ อันนี้ก็เป็นการใช้งานนะครับที่ผมเคยเจอมานะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวถ้ายังมีไงอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผม ใส่ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามหรือไม่ก็คอมเมนต์นะครับหรือว่าต้องการให้คุยยังไงคุยแล้วเป็นยังไงบ้างรู้เรื่องไหมเข้าใจไหมงงไหมก็คอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ครับผมจะได้ปรับปรุงหรือว่าจะได้เพิ่มเติมหรือว่าจะได้แก้ไขกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพ่อลูกอ่อนคนนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ